เราจะมีตัวอย่างให้ชมด้วยนะครับ อันเนี้ยเราสั่งมาจากประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคุณภาพ ลองเข้ามาใกล้ๆนะครับ ฟองน้ำจะเกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลากดเข้าไปเนี่ย ได้ยินเสียงไหมฮะ มันจะมีเสียงแบบ ถุงก๊อบแก๊ปอะนะฮะ แล้วก็เวลากดเข้าไปตรงเบาะเนี่ย มันจะไม่ค่อยคืนตัว มันจะเห็นเป็นรอยบุ๋มนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยราคาค่อนข้างถูกแล้วก็คุณภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ดีไซน์สวย แล้วก็พวกวัสดุที่เป็นปลอกหุ้มขาสีทองเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆอ่ะมันลอกนะครับ แล้วก็สีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเทียบกับงานไทยมาด้านนี้ครับ ตัวนี้เราชุบนะครับ ตัวนี้คุณภาพจะดีกว่า เหล็กก็โอเคกว่า แล้วคุณภาพของฟองน้ำของเบาะตัวนี้ครับ ดีกว่า ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงพลาสติก แล้วก็คืนตัวเด้งคืนตัวอย่างรวดเร็วนะครับ ตัวนี้งานไทยเรารับประกันด้วยนะครับ 2 ปี